สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวอันนี้เราลงภาคใต้ครับอันนี้เก็บคิวแรกอันนี้อยู่ราชบุรีครับผม คิวต่อไปรอได้ครับผมเดี๋ยวกำลังไป อะไร
คิวภาคใต้นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ชุมพรนะครับ อันนี้คันแรกเลยเป็น Civic F F F D หรือ FB สักอย่างนะครับไม่ได้นะครับ
เออเดี๋ยวไปแก้ได้
อันนี้รถเดิมๆจูน step 2ไปนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะดูดไฟล์ก่อนแล้วก็รอจูนเสร็จใส่ไฟล์เดี๋ยวก็เอาไป test กันเดี๋ยวไปชมกันครับ
เห็นพ้นเลยจริง ผมว่าชัดเจนนะ
ติดตีนไวดีครับ
ติดตีนไวดี
เย็บมันครับ
เหยียบมาเลย
ครับ
เหยียบติดเหยียบติด
เหยียบติดเหยียบติดโอเคครับผมครับ
ครับสวัสดีครับผมธันวาจากร้านทีช็อปนะครับตัวแทนจูนไบโอสสาขาชุมพรครับผม
ไปวัดพุทธพี่ step ไหนเนี่ย
ลงมาดี
พูดไหลก็น่า
ถ้าเกิดเกินอ่ะพี่มันก็ต้องคอยเช็คดูนะแล้วถ้าเกิดเกินเยอะบ่อยๆอ่ะ ซัดไปเลยอ่ะมันเทอร์โบพัง
วันนี้ผมพารถมา ให้ช่างจูนเก็บนะครับ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ 5 คันนะครับ ตอนนี้มีกลับไปแล้ว 2 คันนะครับผม
อันนี้ลูกค้าติด ท้ายรางครับ วัดแรงดันน้ำมัน วัดโวลต์วัดทุกอย่าง วัดเข้าวัดเข้าว่าครับ
มันคิดมันไม่ได้ใส่กล่องก็ไม่ได้
นี่ติดวัดโวลต์ครับ อันนี้ติดเสร็จแล้วครับ อันนี้แต่ผมลำเฉยๆ อันนี้กำลังลำอยู่
บรรยากาศวันนี้ก็ที่ ถือว่าหนาแน่นดีนะครับ ลูกค้ามาไม่ขาดสายแล้วก็สถานที่บรรยากาศสดใสมากครับผมครับผมเดี๋ยวพาไปชมรถผมครับ คันนี้เป็นรถของผมนะครับผมคันนี้ก็จะมีเทอร์โบของ G7 นะครับผมคลัตช์มีอินเตอร์มีหัวฉีด แล้วก็จะเป็นเกียร์รีโวครับคันนี้รีโว6เกียร์ ส่วนตัวเครื่อง up จาก 2,500 เป็น 3,200 ครับผม remap step stand ของ TunebyAot ครับผม
นะครับวันนี้วันที่2กับที่ภาคใต้เรายังอยู่ที่ชุมพรนะครับ แต่ตอนนี้เป็นปั๊มที่2ละ อันนี้เป็น New Shape 6 เกียร์นะครับ remap step 3ตอนนี้ใส่ไฟเสร็จแล้วนะครับเราจะมาลองดูว่า อัตราเร่ง การขับขี่เป็นยังไงตอบสนองดีขึ้นหรือไม่นะครับ ลองขับใช้งานก่อน คันเร่ง ใช้น้อยมาก เหยียบเป็นมา นะ ส่วนคันนี้เป็น All New D-Max 2005 นะครับ อัพ step จาก2ไป3นะครับ นี่มีฟังก์ชัน เดินเบารถแข่งนะครับ ต่ออะไรอ่ะ
สเต็ป
เตะไปแล้วพูดไปแล้วไง
เดินมารถแข่งพูดยังไม่ได้พูด
พูดแล้ว นะครับนี่มีฟังก์ชัน เดินเบารถแข่งเดินเบารถแข่งเดินเบารถแข่ง
พูดอีกพูดใหม่ เร็ว กดคาวอยู่เนี่ย
โอ้โหเฮ้ย มา นะครับอันนี้ อีกหนึ่งคันนะครับเป็น All New D-Max 1.9 นะครับคันนี้ D-Max Step 1ไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ขับใช้งานโอเคไหมคันเร่งดีขึ้นไหม แล้วซิ่งจะเป็นยังไง เหยียบนิดนึงมาแล้ว ไม่อืดเหมือนแบบว่ารถเดิมๆอะรถเดิมๆนี่อืดมาก แต่คันเร่งเยอะกินน้ำมัน อันนี้ประหยัดแน่นอน เราจะหาว่าดันไปนะ
มาจากไหนครับผม
มาจากหลังสวนครับ
หลังสวนรุ่นอะไรครับในคันนี้
อีซูซุ2020ตัว 3,000ครับ
2020 อ๋อปกติเป็นรถใช้งานไงพี่
ใช่ครับ
คือใช้งานขนผลไม้ทุกวัน
ใช่ครับ
วันนี้มาทำอะไรพี่จัดสเต็ปไหนหรือว่าไง
สเต็ป3อะ
เริ่มใหม่เลยไหมพี่
เริ่มใหม่ครับเดิมๆครับ
เดิมไม่มีอะไรเลย
ครับ
โอเคครับ
รถแม่บ้านครับให้แม่บ้านใช้
รถแม่บ้านอ๋อ
แต่เขาอยากได้ความประหยัดแล้วก็รอบต้นมา
รอบต้นมาเร็ว
ใช่เพราะว่าเดิมๆมันอืดมากครับ
เราลองดูอันนี้เป็นตัว Accord ตัว 2.0 ป่ะ
ใช่ครับผม
โอเค ปลายไหลยาวๆนะพี่
ใช่ครับ
คันนี้เรามาชมกันนะครับเป็นรถ Toyota Revo นะครับผมรถคันนี้รถผู้ใหญ่ใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันว่ารถเดิมๆทุกอย่างแบบคันนี้เนี่ยอัตราเร่งจะดีมากแค่ไหนนะครับผม นี่เปิดแอร์ตามปกตินะครับ แป๊บเดียว150แล้วนะครับผม180
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
ประมาณนี้ก่อนเพราะว่าลูกค้าไม่น่าจะขับถึงเท่าไหร่นะครับ180เราแค่ให้ดูว่ามันขึ้นต่อเนื่องขึ้นเร็วนะครับ นี่นะฮะถึงไม่ได้เทส200เพราะว่าสะพานตรงนี้เรารู้อยู่โอเคครับ
สเต็ป 7,500ครับไปขึ้นไป10,000ครับ โอเคฟันก็นิดหน่อยเบาบางสวยดี
นะครับเราอยู่ที่นะ
น้ำแค่ปะ
น้ำแคบครับตอนนี้อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ เราอยู่กันที่ปั๊ม นะครับตอนนี้ปั๊มอะไรไม่รู้นะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ทำอะไรไม่รู้ มีลูกค้ามารอแล้วล่ะ
มีลูกค้ามารอจูนแล้วครับไปแล้ววีโก้คันหนึ่งครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะ แล้วก็มีคันนี้คันหนึ่งนี่หันไปดูนี่ ครับรอเหมือนกันอีกคันหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูตอน ใส่ไฟเสร็จแล้วก็เอารถไป test กันครับ
รีแม็ก ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยเป็น
ครับ
step ไหนพี่
step หนึ่ง
step หนึ่งพี่มาจากไหนครับผม
พรหมคีรี
เดี๋ยวเรามาชมเป็น All New D-Max 1.9 นะครับคันนี้จัดทรงเป็นทรงยีราฟแคะนะครับทรงวัยรุ่นชอบนี่ ทรงรถก็เป็นพวกล้อทียางนิโตะนะครับจัดทรงสวยๆงามๆ
ดีครับผม อันนี้หาดใหญ่ที่แรกครับผม นี่เป็นรถดีแม็ก2020ครับผม อันนี้จัดชุดใหญ่ครับผมเด็กหาดใหญ่เขาชอบกันต้องจัดชุดใหญ่ อูดีอาร์พี่วัดบูธคันเร่งไฟฟ้า
ที่สำคัญคืองานล้ำครับ
แผ่นกรองอากาศหดน้ำที่สำคัญคือช่างล้ำ
สวัสดีครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะเนี่ยเพิ่งนะ ครับมูลนิธิอะไรนะเรายังอยู่กันที่พังงานะครับ เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เราได้มา remap อีกหนึ่งคันนะครับ ก่อนจะเข้าภูเก็ตของเจ้าหน้าที่นะครับมูลนิธิอะไรนะ ทับอะไรทุกอย่าง ทับปุดนะครับ จังหวัดพังงานะครับและเป็นคันสุดท้ายครับ สเต็ปอะไรไม่รู้นะครับตอนนี้ก็เริ่มตึงๆนะครับตานะครับ ไม่ไหวแล้วครับ นี่ครับรถลูกพี่ลงมือเองแล้วครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ
สุดท้ายเลยสุดท้ายของแมตช์นี้เหรอ
สุดท้ายแล้วครับ ของแมตช์ภาคใต้นะครับนี้เรามาอยู่ปตทท่าแจ๊ะท่าแจ๊ะท่าแจ๊ะนะตอนนี้
ท่าแจ๊ะ
กินก่อนกินครับ อีกสองคันเป็นวีโก้ครับนี่ข้างหลังนี่เทาแลมโบ้ วีโก้ เจอกันอีกที
นานเลย
หน้าร้านเลยครับ
พอแล้ว
อีกทีนะ